ฮัลโหล พัชรินทร์ผ้าคาม สวัสดีครับ ต้องการผ้าพันคอผ้าคาม 10 ผืนบ่ครับ อ๋อ ได้ครับ ได้ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่ผ้าคามบ่ครับ ห้าผืน อ๋อ ครับ จัดส่งที่อยู่เก่าเนาะครับ อ๋อ ครับ สวัสดีครับ แม่ เป็นหยังช่วงนี้ผ้าคามเราขายบ่ดีเลย ปกติยามหนาวเขาเจ้าสิสั่งหลาย
บ่เป็นหยังดอกลูก ค่อยๆ ขายไปนี่ล่ะ อีกอย่างแถวบ้านเฮาก็มีคนทอผ้าคามขายหลายเฮือน
แล้วแม่สิเอาเงินทางใดมาส่งให้เติ้นไปเรียนล่ะครับ
ก็เงินขายผ้าคามนี่ล่ะลูก แม่ก็พอมีเงินเก็บอยู่ เอานี่ อย่าคิดหลาย เอาผ้าพันคอไปใส่เด้อลูก มันใกล้หนาวแล้ว ตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณครับแม่ คันซั้นเติ้นไปส่งผ้าคามให้แม่ก่อนเด้อครับ
อ่ะ ไปลูก
สวัสดีค่ะ เดซี่นะคะ
นัทนี่เองค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราก็มาไลฟ์สดกันอีกแล้วค่ะพี่
ๆ โดเนทมาเยอะนะคะพี่ๆ ถอดชิ้นละ 1,500 เองค่ะ
โดเนทกันมาเยอะๆ นะคะ อุ๊ย ขอบคุณยอดคนดู 20,000 คนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ้า
เป็นหยังเติ้น มีหยังลูก
แม่ เจ้าว่านี่แม่นนัดกับเดย์บ่
นัดกับเดย์อีหลีตัวนี้ลูก เอ้า เป็นหยังสองคนนี่คือได้แต่งตัวโป๊แท้ลูก
เฮ้ย เดซี่
อะไรหรอ
มีคนโอนเงินมาแล้วอ่ะ โดเนทมาเยอะด้วย
ไปขอเงินผู้อื่นเพิ่นอีก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เติ้นอย่าไปเฮ็ดคือเพิ่นเด้อลูกเด้อ ฮู้บ่ว่าโลกโซเชียลมันสิอยู่นำเฮาไปตลอดเลยเด้ลูก
ครับแม่ คันซั้นเติ้นฟ้าวไปห้ามเขาสองคนกันเด้อครับ
อ่ะ ไปลูกไป
งั้นจะถอดแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอ้า
ซุมโตพากันเฮ็ดหยังกันนี่
มันเป็นเรื่องของพวกเฮา บ่แม่นเรื่องของโต เติ้น
เอาโทรศัพท์เฮามาเติ้น โตสิมายากหยังนำของเฮา เอามา
เฮาบ่ให้ ซุมโตเฮ็ดแบบนี้มันบ่ได้ สิมาแต่งโตโป๊วาบหวิว ไลฟ์สดขอเงินจากผู้อื่นแบบนี้มันบ่ถูกต้อง
แล้วมันสิเป็นหยัง
โลกโซเชียลมันก้าวไปไกลแล้ว เฮาฮู้อยู่ดอกอันใดถูกอันใดผิด โตอิจฉาพวกเฮาแม่นบ่ ที่ได้เงินหลายกว่าขายผ้าคามแบบโต ผ้าคามกระจอกกระจอก
ซุมโตฮู้บ่ว่าผ้าคามที่ซุมโตเหยียบย่ำอยู่นี่ มันแทนความฮัก ความเพียร กว่าสิทอได้แต่ละผืน ซุมโตฮู้บ่ว่ามันยากส่ำใด แล้วก็ผ้าคามนี่ล่ะ ที่พ่อแม่ซุมโตมีเงินส่งให้ซุมโตไปเรียน จำไว้
โลกโซเชียลมันก้าวไปไกลแล้ว เฮาฮู้อยู่ดอกอันใดถูกอั อันใดผิด โตอิจฉาพวกเฮาแม่นบ่ที่ได้เงินหลายกว่าผ้าคามแบบโต ผ้าคามกระจอกกระจอก
ฮู้บ่ว่าโลกโซเชียลมันสิอยู่นำเฮาไปตลอดเลยเด้ลูก
เด
หืม
เรื่องมื้อวานเฮาว่าพวกเฮาเว้าให้เติ้นแฮงเกินไปบ่
อืม เฮาก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
มื้อคืนนี่เฮาทักไปขอโทษเติ้นในแชต เติ้นก็บ่อ่านบ่ตอบเฮาเลย
เอ้า เฮาก็ทักไปขอโทษเติ้น เติ้นก็บ่อ่านบ่ตอบแชตเฮาคือกัน
ซั้นมื้ออื่นเฮาไปขอโทษเติ้นกันดีบ่
อืม ดี เติ้น เฮาขอโทษเด้อ
เฮาก็ขอโทษโตหลายๆ ที่ได้เว้าแฮงกับโต พวกเฮาสำนึกผิดแล้วและรู้แล้วว่าโลกโซเชียลมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ต่อไปนี้พวกเฮาสิใช้โซเชียลให้เกิดประโยชน์อย่างชาญฉลาด เฮาสัญญา
นี่ผ้าคามของโต เฮาซักให้แล้ว หอมบ่
เฮาบ่ยกโทษให้ดอก
เฮาผิดไปแล้ว ให้เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ยอม
เฮาบ่ยกโทษให้ดอก จนกว่าซุมโตสิพาเฮาไลฟ์สดขายผ้าคามจนเบิด
โอเค ได้เลย ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมคะ วันนี้เรามาไลฟ์สดขายผ้าคามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าคามที่แม่ของเติ้ลทอเองกับมือเลยค่ะ
นี่รางวัลไลฟ์สดขายผ้าคาม
ขอบใจเด้อ
จ้า
ผ้าคามก็เปรียบเสมือนโลกโซเชียลที่ก้าวหน้าไปเรื่อยๆ คนรุ่นใหม่ได้นำเอาผ้าคามมาเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ ทำให้มีรายได้ และผ้าคามของเราดังไปไกลทั่วโลก นี่แหละครับ คือการใช้โซเชียลแบบ wisely